สวัสดีครับด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม League Of Legends นะครับผมเดี๋ยวไม่เบาไปแป๊บหนึ่ง โอเค ได้ยังวะ ได้แล้ว ไม่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็จะมาเปิดกล่องอะไรวะกล่องสุ่ม skin ต่างๆ skin skin พวกตัวละคร skin วาน แล้วก็ตัวละคร นะครับแล้วก็สุ่มหินด้วย อ่ะก็มีงบอยู่เท่าไหร่วะ10กล่องนะครับ10กล่อง เนี่ยเงินหายไปเยอะเลย จัดรุ่นไป เดี๋ยวหลอมไว้ก่อนนะครับกุญแจ10อัน มันน่าจะมีให้เขียนนะเนี่ย หลอมไป หลอมไปนะครับ10กล่อง กุญแจ10อันพอปะวะ น่าจะพอแน่นอน กดไปยาวๆครับ โอเค กดไป เฮ้ยไม่แน่ว่ะ แป๊บ มันอยู่ที่ชิ้นส่วนเว้ย ถ้าถามว่ากล่องได้มาจากไหนนะครับ กล่องนี้ได้มาจากการที่เพื่อนในทีมได้เอสตอนแข่งขันนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปไปให้ดู มันก็จะได้กล่องมาด้วยถ้าเพื่อนในทีมได้เอสบวกปุ๊บ เราจะได้กล่องเอสมาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนในทีมได้ก็ได้ครับ ก็หลอมไปนะครับ โอเคนะครับผมครบแล้ว นะครับ โอเคนะครับ อ่ะกล่องแรกไปกันเลย ตัดเขาให้ติ้งติ้งนงอัง อะไรวะ Infernal Dyna นะครับเพิ่ม กี่บาทวะ415 บาทว่ะ ติดกันเอาไว้ ครับต่อไปนะครับ Battle อีโกล่าเอโกลี่ไว้ไหมป๊อปปี้นะครับ150 สตังค์ <laughs> เหี้ย ติ้งน้อยนะครับ จาเว่นไอวี มีแล้ว มีเท่กว่านี้อีกนะครับ ติ้งหนอง เฮ้ย โอ้ กี่บาทวะ มีแล้วอะ เท่กว่านี้อีกนะครับ ควีนจันน่าวะ เฮ้ยยังไม่มีแชมเปี้ยนเลยแต่กูมี skin มัน โอ้ย skin นี้มัน แป๊บเช็คแป๊บ มีแล้วนี่หว่า เสียดายชิบหายเลย ไอ้เหี้ย4กล่องสุดท้ายครับ ติ้งตอง ไอ้เหี้ย <laughs> ให้มาทำไมวะไอ้สัตว์เอ้ย แยกส่วนไป มีแล้วไอ้สัตว์แจ็คเนี่ยหัวร้อนชิบหายเลยไอ้เหี้ย กดไปครับ ได้เป็น เวเว่น ไอสัตว์ตัวละครเอามาหาแม่มึงเออ แยกไปเลย ไอสัตว์เอ้ย ติ้งนอง อาคาลิเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาดิไม่ตลกนะเว้ย กูไม่ตลกนะเว้ย ไอสัตว์ กูไม่ตลกนะเว้ย ไม่ตลกนะเฮ้ย ขอดีๆ ขอดีๆ <laughs> เดี๋ยวขอไปเช็ค skin แป๊บหนึ่งนะครับว่าไหนมีแล้วก็จะย่อยไปนะครับผม อันที่เราได้มาไหนวะอันนี้หรอ อันนี้น่าจะเท่กว่านะ เพราะฉะนั้นเราไม่เอาครับเก็บไว้ดีกว่า ไดนาอินเฟอร์นล เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีครับอันนี้ ส่วนจาเว่นเนี่ยดากอนสเลเยอร์จาเว่น เรามี skin นี้ Dragon Slayer มันก็เท่อยู่นี่หว่า นะครับ เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกที ส่วนไอ้เหี้ยเนี่ย ปล่อยมันไปก่อน ส่วนอันนี้นะครับ โอ้โห มันใช้3อันเลยเหรอ อันนี้ก็มีแล้ว เพราะฉะนั้น ป๊อปปี้เราก็ไม่น่าเล่น ไม่น่าได้เล่นนะครับ ช็อกโก้ อันนี้นะครับ ไม่เอาดีกว่า คีเหรอ KAYLE อันนี้มัน อ๋อ โอเคครับ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้เหรอ แหม เดี๋ยวค่อยสุ่มดีกว่าครับ อะไรอยู่ในกล่อง ปิ้งเอาให้ครับ อันสุดท้ายพอดี 500 ปิ้งออกมาดิ อะไรวะเชน โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย หัวร้อนเลยกู ไอ้เหี้ย เดี๋ยวค่อยพูดกันทีหลังนะครับ เรื่องอื่นๆ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ <laughs> มาเปิดกล่องให้ดูว่ามันได้ แต่ไม่ได้หวานเลยนะ ได้แค่นี้เองนะครับผม แหม เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ